สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจนนี่นะคะ แต่ก่อนหนูเป็นโรคออทิสติกค่ะ กินยามา ยี่สิบ กว่าปีค่ะ ตั้งแต่มาเชื่อพระเจ้าไม่เท่าไหร่อะค่ะ คุณหมอก็ ประเมินผลประเมินผลหนูครั้งล่าสุดปรากฏว่าหนูอะ ไม่ไม่ต้องกินยาแล้วให้แบบยุติการรักษาเลยค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะพี่ แล้วก็ต้องขอบคุณพระเจ้ามากที่ตอนนี้ทางโรงแรมที่ทำงานหนูค่ะเซ็นเซ็นสัญญาฉบับใหม่บรรจุเป็นพนักงานประจำเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณพระเจ้า ของหนูก่อนหน้านี้ยี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะคือหนูเป็น เป็นโรคชอบพูดคนเดียวก่อนนอนค่ะ คือช่วงหลังก็คือแบบเริ่มแบบ เริ่มอธิษฐาน อ่านฟังพระคัมภีร์ฟังเรื่องราวจากพระเจ้าก่อนนอนแล้วก็คือแบบว่าพระเจ้าคือค่อยๆรักษาโรคผู้คนเดียวให้แบบ ให้หายขาดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ก็อยากขอบคุณคุณแม่มากๆเลยที่แบบ พาพาหนูมาแบบรู้จักพระเจ้าอ่ะถ้าแบบคุณแม่ไม่พาหนูมารู้จักพระเจ้าแบบก็ไม่รู้ว่าแบบ ชีวิตหนูอะ อนาคตหลังจากเนี้ย มันจะเป็นยังไงขอบคุณคุณแม่มากนะคะที่ มอบสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตให้กับหนูคือพระเจ้าหนูรักพระเจ้ามากหนูไม่ต้องการ สิ่งใดบนโลกใบนี้แล้วนอกจากพระเจ้าค่ะ สันติสุขที่แท้จริงมันมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่จะให้คำตอบชีวิตกับเราได้ค่ะ